เทคโนโลยีการ retort หรือการทำ sterilization นั้น ได้ถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ต่างๆ หลากหลายอย่าง แต่ที่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ทำให้โลกของการปรุงอาหารเปลี่ยนไปมากนั่นก็คือ การผลิตซอสปรุงอาหารแบบสำเร็จรูป
การทำต้มยำกุ้งจากน้ำสำเร็จนะคะ เราสามารถที่จะลวกเห็ดลวกกุ้งนะคะ เอาไว้เตรียมไว้ให้พร้อมได้เลย แล้วก็เอาน้ำต้มยำนะคะ ไปอุ่นร้อน จะอุ่นร้อนโดยใส่ในน้ำร้อนนะคะ เพื่อที่จะให้ร้อน
ซอสปรุงอาหารที่ผ่านการ retort แบบนี้ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการความสะดวกสบาย ทั้งในครัวเรือน และสามารถแก้ปัญหาให้กับผู้ประกอบการได้อีกด้วย
เอาประเด็นแรกก่อนที่จากประสบการณ์นะครับที่เคยทำเกี่ยวกับเรื่องการจัดงานหรือว่า organize ให้กับหลายๆหน่วยงานนะฮะแล้วก็จากบริษัทของตัวเองด้วยที่เคยทำมาเมื่อก่อนเนี่ย ก็จะเคยประสบปัญหาอย่างหนึ่งเวลาเราจัดเลี้ยงเยอะๆเนี่ย บริษัทที่หรือว่าซัพพลายเออร์ที่เขาทำ catering ให้เราเนี่ยนะฮะบางทีบางครั้งเขาเปลี่ยนกุ๊กบ้างเปลี่ยนแม่ครัวบ้างเปลี่ยนพ่อครัวบ้าง ก็รสชาติอาหารมันก็เลยไม่ค่อยคงที่ ถ้าถามว่าจะทำยังไงให้เหมือนกัน อันดับแรกเลยก็คือว่าแน่นอนว่าเราต้องควบคุม คนที่ทำครัวให้เราอะให้ได้ก่อน แต่บริษัทอย่างที่ผมทำเนี่ย มันไม่สามารถที่จะไปควบคุมพ่อครัวได้ เพราะว่าเราไม่ได้มีพ่อครัวเป็นของตัวเองเนี่ย
เมื่อต้องการรสชาติที่เหมือนกัน แต่ไม่สามารถควบคุมได้ ซอสปรุงรสสำเร็จแบบ retort จะช่วยได้หรือไม่
พอเราใช้พวกนี้ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย เราก็ได้รสชาติที่เท่ากัน ไปซื้อวัตถุดิบมา เราเต็มที่เราซื้อวัตถุดิบที่เราซื้อก็คืออาจจะเป็นแบบผักบางชนิดที่ต้องใช้นะฮะ เครื่องเคียงบางอย่าง เนื้อสัตว์ไก่ นะฮะ หมูปลาอะไรเงี้ย นะอย่างเราทำสเต๊กอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็อาจจะทำแค่หมักสเต๊กอย่างเดียว แต่น้ำจิ้มเราก็ ใช้แบบสำเร็จรูปแล้วก็อุ่นเอาหน้างาน อะไรแบบนี้ ซึ่งมันก็ได้รสชาติที่เหมือนกันทุกครั้งนะฮะเป็นกลางพอดีไม่เผ็ดเกินไปไม่หวานเกินไปไม่เปรี้ยวเกินไป เพราะว่า เราไปแต่ละงานเนี่ยเราไม่สามารถที่จะกำหนดได้เลยว่าแขกที่มากินเนี่ยเขาจะชอบนี้ชอบนี้ชอบเท่ากันไม่เท่ากันมันหลากหลายมาก ทีนี้พอเราได้ที่อะไรที่มันเป็นกลางมันเป็นเขาเรียกว่า standard เราก็โอเคมีความมั่นใจมากขึ้นในการที่เราจะนำเสนอรสชาติเมนูพวกนี้ให้กับคนที่ชิม เขาชิมโอเคเนี่ยรสชาติที่เป็นกลางบางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันบางคนอาจจะชอบเผ็ดมากหวานมากเฮ้ยนี่มันอ่อนไปนะเราก็อาจสามารถอธิบายได้ว่ามันก็ต้องเผื่อสำหรับคนที่ไม่ได้ชอบรสจัด เนี่ยมันได้รสชาติที่เป็นกลางอันนี้เราก็สบายใจแล้ว
แล้วคิดว่าการใช้ซอสแบบ retort เช่นนี้ เป็นอย่างไร
มันก็ง่ายสำหรับเรา ไม่ต้องมานั่งเคี่ยวใช่ไหมฮะไม่ต้องมานั่งพูดตรงๆว่าไม่ต้องมานั่งง้อแม่ครัวพ่อครัวว่าเฮ้ยต้องทำเท่านี้เท่านี้เท่านี้แต่มาถึงปุ๊บไปฉีกพรวด เราหาคนที่เป็นซูเชฟหรือว่าไม่ต้องถึงกับซูเชฟหรอกเอาคนที่สามารถทำอาหารได้ก็สามารถที่จะรังสรรค์รสชาติที่พอดีได้ แล้วก็เหมาะสม และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ การที่ใช้ระบบ อันเนี้ย มันดีอย่างตรงที่ว่า เราสามารถควบคุมต้นทุนได้มันอาจจะแพงกว่านิดหน่อย เพราะว่ามันต้องมีเรื่องแพคเกจจิ้งอะไรแต่ว่าพอมาจริงๆแล้วพอบ้านปลายพอตรงปลายแล้วตรง in the end แล้วเนี่ย เราควบคุมต้นทุนได้ดีกว่าด้วยซ้ำนะฮะ
เทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ได้รังสรรค์สิ่งที่เหนือความคาดหมาย และเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและผลิตภัณฑ์ ทุกวันนี้เทคโนโลยีและนวัตกรรมต่างๆก็ยังคงพัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง โดยผ่านความร่วมมือของหลายภาคส่วน วันนี้หลายประเทศได้ผลิตอาหารเพื่อหล่อเลี้ยงประชากรและมีการส่งออกไปในตลาดโลก ซึ่งส่วนมากนั้นผ่านการแปรรูปมาแล้วทั้งสิ้น แล้วอาหารแปรรูปของไทยจะเดินเข้าสู่ตลาดโลกได้แค่ไหน
แน่นอนค่ะมันเป็นเป้าหมายเลยค่ะ เพราะว่าช่วงแรก ๆ ของการทำงานวิจัยอะค่ะ ทุกคนอยากมี innovation เป็นของตัวเอง ทุกคนก็อยากจะมีสูตร มีส่วนประกอบ มีอะไรที่แบบโหวันหนึ่งอาจจะแบบเห็นว่าร้านเขาอะค่ะมีคนต่อคิวเพื่อจะมาทาน แต่ว่ามันก็เท่านั้นเนื่องจากว่าคนที่จะมาทานก็ต้องเดินทางมาทานนะคะ มันไม่มีโอกาสที่จะกระจายสินค้าไปที่ไหนเลย แต่ถ้ามีเทคโนโลยีพวกนี้ค่ะ มันทำให้คนที่อยากจะมาลิ้มลอง แล้วไม่สามารถเดินทางมาได้ยิ่งโดยเฉพาะเรื่องโควิดเองเนี่ยค่ะ มันยิ่งทำให้โอกาสที่สินค้าเนี่ยกระจายไปยังต่างประเทศมากขึ้นนะคะแล้วแบบคนเราก็จะรู้สึกว่าก็ยังอยากมีความรู้สึกแบบแปลกแปลกแปลกเปลี่ยนแปลงเนาะในช่วงโควิด แล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะยิ่งงาน retort เนี่ยยิ่งช่วงโควิดอะยิ่งเป็นเทรนด์ที่ดีมาก
อาหารไทยเป็นที่ยอมรับ ทั่วโลก ซึ่งชาวต่างชาติเองเนี่ย ก็สนใจ เพราะฉะนั้นทำไมเราถึงได้ทำอาหาร ที่เป็นรูปแบบ ที่แตกต่าง คือเราต้องรู้วัฒนธรรมของชาวต่างชาติด้วยอะค่ะ ว่าวัฒนธรรมการกินเขาเป็นแบบไหน ถ้าวัฒนธรรมการกินของเขา เขาไม่ได้กินแกงเหมือนบ้านเราที่เป็นถ้วย เราก็เปลี่ยนน้ำแกงเป็นน้ำซอส ถูกไหมคะ เพราะว่าเพื่อที่จะให้เขาไปราดในเนื้อไปอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตอุตสาหกรรมอาหารของไทยนะครับ ก็จะมา มีบทบาทค่อนข้างมาก จริงๆ ตอนนี้ครับก็ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่มีบทบาทค่อนข้างมากนะครับในการที่จะ สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับ วัตถุดิบทางการเกษตร แล้วพอกลายเป็นอาหารนี่ราคามันต่างกันเลยนั้น แน่นอนครับพอเราทำให้ประเทศไทยเป็นแหล่งท่องเที่ยว ต่างชาติรู้จักประเทศไทยและรู้จักอาหารไทย เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะทำให้อาหารไทยประสบความสำเร็จนะครับในการที่จะแปรรูปเป็นอาหารแช่แข็งเป็นอาหารไทยสำเร็จรูปส่งไปต่างประเทศเนี่ย ก็จะมีสูงมากนะครับแล้วก็ไม่น่าจะลด ลงครับ
ก็คิดว่าการที่จะพัฒนา อาหารไทยนะครับให้ไปสู่ ครัวไทยไปสู่ครัวโลกไม่ใช่แค่เพียงการเอาผักเอาเนื้อเอาข้าวออกไปเท่านั้น คุณต้องเอาเทคโนโลยี เข้ามาเป็นตัว drive หรือตัวขับเคลื่อน ให้อาหารไทยเนี่ยนะฮะไปสู่ครัวโลกและไปสัมผัสไปถึงมือผู้บริโภคที่เป็นระดับโลกระดับชาติทั่วโลกเขาได้ลองกัน ภายใต้รสชาติที่เป็นไทย taste นะฮะที่เขาสัมผัสได้ถึงไทย taste เขาอาจจะชอบเท่านี้ ที่นี่อาจจะชอบแบบนั้น อาจจะแตกต่างกันไปอีกทวีปหนึ่งอีกประเทศหนึ่งอาจจะชอบต้มยำกุ้งอีกทวีปหนึ่งอีกประเทศหนึ่งอาจจะชอบแค่แกงเขียวหวาน อีกทวีปหนึ่งอาจจะชอบมัสมั่นอีกทวีปหนึ่งชอบแค่ผัดไทย นี่คือการส่งออกมันไม่ใช่แค่ส่งออกอาหารนะครับแต่มันคือการส่งออกและการเผยแพร่วัฒนธรรมเพราะฉะนั้น เราจะไม่สามารถที่จะส่งอาหารดิบๆไปได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้เพราะระยะทางแค่หุงเสร็จลงเรือไปไม่เกินน่านน้ำสากลนะครับก็บูดแล้ว คุณต้องส่งด้วยเทคโนโลยีครับ ตรงนี้ครับถึงจะเป็นไปได้
เรามีความได้เปรียบทั้งในเรื่องของความเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ เรา จะต้องขึ้นสู่ทำเนียบของประเทศผู้นำด้านอุตสาหกรรมอาหาร เพื่อก้าวเข้าสู่การเป็นครัวโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ